อร่อยมากเลย หมูพับหม่ำหม่ำอาหารครับ พ่อเป็นคนป้อน เอะแอะแอะ เออ มันดูดยากอาหารนี้ พอดีอาหารเปียกของหูพับมันหมด ก็เลยเอาอาหารอีกตัวมาให้กิน เนื้อมันไม่ได้ละเอียดไง เพราะฉะนั้น มันต้อง บี้กันเยอะๆ ใส่น้ำเยอะๆ อาหารเปียกหูพับหมด พี่แฝดนอนให้กำลังใจมุทู เปิด ไม่ใช่กำลังใจยังไงนะกำลังใจจะได้กินของเหลือนั้น คอยจ้องเมื่อไหร่หูพับจะกินเสร็จ ของเหลือเสร็จโจร <laughs> กินเก่งเดี๋ยวนี้ อิ่มยัง กินเยอะ กินทียังเป็นถ้วยอ่ะ กำลังใจเพียบเลย